สวัสดีค่ะ ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของสรุปข่าวเด่นประจำจังหวัดชุมพรกับดิฉันพรกต เยนิรัตน์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะภารกิจเด่นของนายพิรศักดิ์ หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรปามีนำเสนอเพียบเต็มพิกัดแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนมิถุนายนต่อเนื่องกับเดือนกรกฎาคม ในช่วงที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่างที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะปลามากับฝนค่ะ ก็เลยเป็นไข้ไปซะแล้วนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงดีด้วยนะคะ มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ มีมาเต็มพิกัดแน่นอนในวันนี้กับข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ กับการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทางศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดชุมพร ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และกลุ่มพลังมวลชน ได้พร้อมใจกันสวมเสื้อสีขาวเพื่อร่วมกันแสดงเจตนารมณ์และตั้งสัตย์ปฏิญาณต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมชุมพรแกรนด์พาเลท อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วย นายปฐมสาธิตานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ทั้งนี้ยังได้อ่านสารจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดสากลอีกด้วยค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อให้ประเทศไทย เอาชนะยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
ค่ะและยาเสพติดทุกวันนี้นะคะเป็นภัยที่ร้ายแรงที่สุดต่อสังคมและทั่วโลกของเราในขณะนี้นะคะ ก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลคนรอบข้าง ดูแลคนที่เรารักให้ดี เพราะมิฉะนั้นแล้วนะคะภัยที่น่ากลัวที่สุดก็คงจะเข้ามาย่างกายกับคนที่เรารัก ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ คุณผู้ชมหลากหลายท่านเลยทีเดียวคงจะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักอย่างนี้อย่างบ่อยมากนักเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรของเรานะคะ ในบรรยากาศภาพชิลๆพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาของท่านค่ะ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรของเรานะคะ ได้ไปถ่ายรายการเสวนาภาษาพ่อเมืองที่เขามัสซี ซึ่งแน่นอนค่ะบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำไปตามๆกันละค่ะและขณะนี้นะคะ เขามัสซีเองก็โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรจึงได้นำคณะค่ะ ทัวร์นกขมิ้นแบบของรัฐบาลกันเลย นำไปพักค้างคืนกันที่เขามัสซีละค่ะคุณผู้ชม ในภาพบรรยากาศแบบสบายๆชิลๆสไตล์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ ขอบอกนะคะท่านไกลเลยสำหรับการนำเสนอการท่องเที่ยว คุณผู้ชมก็อย่ายอมแพ้ท่านผู้ว่านะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังจะมีหัวใจนักกีฬาซะด้วย เห็นไหมคะว่าท่านสวมเสื้อเชียร์ทีมฟุตบอลที่ท่านชื่นชอบด้วยนะคะ ลองสังเกตดูไหมคะ ใครทายถูกไปรับรางวัลได้นะคะ ที่ท่านที่ปรึกษาคุณสุรินทร์เราภัทระเกษมค่ะ ยังไงบ้างล่ะคะภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรของเรา พร้อมกับคณะที่ปรึกษา เอาเป็นว่าทัวร์นกขมิ้นรอบหน้านะคะ ปราจะนำภาพน่ารักน่ารักเช่นนี้มาฝากคุณผู้ชมต่อไปอย่างแน่นอน คอยฟังนะคะ ว่าจะไปทัวร์ที่ไหนต่อ กับข่าวนี้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คณะกรรมการพิจารณาจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพร ได้ดำเนินการประมูลเงินอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพร บนเกาะรัง เกาะเวียง และเกาะชิกง ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากคลอง อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ณ ห้องประกวดราคาศาลากลางจังหวัดชุมพรชั้นหนึ่ง โดยกำหนดราคากลางเสนอประมูลต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท มีอายุสัมปทาน ห้า ปี นายคลองยุทธชัย ปลัดจังหวัดชุมพร ประธานในการรับซองประมูลการจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพร กล่าวว่า ในการประมูลเงินอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพรครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว มีผู้สนใจซื้อเอกสารประมูลราคาไปทั้งหมด ห้า ราย แต่เมื่อถึงเวลานะคะ มีผู้เข้ายื่นเอกสารเพียง หนึ่ง รายเท่านั้น ก็คือบริษัท เค โอ ซี Import Export จำกัด เสนอเงินประมูลจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับการประมูลภาษีอากรรังนกอีแอ่นจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าแม้จะไม่ใช่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรของเราที่ได้สัมปทานในครั้งนี้ไปนะคะ ก็เปิดโอกาสให้รอบต่อไปละกันนะคะ ระยะเวลาคงไม่นานหรอกค่ะนะสำหรับข่าวต่อไปค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และคณะได้นำติ่มซำไปเลี้ยงทีมข่าว และรายการคุยขโมงบ่ายสามโมงณคาบาน่าบีชรีสอร์ทพร้อมกันนี้นะคะ ได้หารือในการนำเสนอข่าว และการท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรให้กับคณะโปรดิวเซอร์เจ้าของรายการ เพื่อนำไปประกอบในรายการโทรทัศน์ และรายการข่าวของสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีหรือช่องเก้าอสมท ที่สัญจรมาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
พระราชดำริ กรมหลวงชุมพร
ไม่ได้ทำสคริปต์ใหม่อะนะคะเพียงแต่ตัดตัดตัดของเก่ามาใส่
เขามัทรี เกาะพิทักษ์ อันนี้เกาะพิทักษ์เนี่ยเป็น
ค่ะจะได้เข้าใจว่าชุมพรมีอะไรบ้างแล้วมันมีธรรม
โฮมสเตย์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยกว้างไกลมีหมดทุกอย่าง
อ่าอ่าอ่าที่มีล่องแก่ง
มีล่องแพมีอะไรต่ออะไรทั้งหมดนะฮะมูรุเนี่ยมันก็จะเป็น
ล่องแก่งล่องแพ โหอันนี้ดังมาก
location มันดีมาก มันเป็นหุบเขาอ่ะ
มันมีเรียงคะเนี่ย
หุบเขากาแฟ
และในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรร่วมรายการคุยขโมงข่าวเช้าสัญจรของสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีออกอากาศสดณพระตำหนักกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ย และพ่อเมืองของเรานะคะยังเป็นพรีเซนเตอร์แนะนำของดีเมืองชุมพรและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งรายการก็คือคุยขโมงบ่ายสามโมงค่ะณหาดทุ่งวัวแล่นงานนี้นะคะพ่อเมืองของเราท่านไปดูแลด้วยตัวของท่านเองเลยล่ะค่ะท่านบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราจะได้นำเสนอจังหวัดชุมพรให้คนทั่วทั้งประเทศได้รู้จักมากยิ่งขึ้นซึ่งงานนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยละกันนะคะที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี
นี่ไหนว่ามี กุ้งปูปลาไง
มีด้วยครับมีด้วยครับ
อ๋ออ๋ออยู่ในนี้ครับมันหมด
นี่นะครับ อาหารทะเล
หมดมาแล้วนะเนี่ย
ครับ
ดูดูดู
วัดดีครับ
ได้ได้ได้อย่างนี้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะแม่เห็นภาพบรรยากาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรของเราเป็นพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์นอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์แล้วยังจะเป็นโปรดิวเซอร์กิตติมศักดิ์ด้วยนะคะทำมาซะเจ้าของรายการเนี่ยนะคะนั่งเกร็งไปเลยนะคะนอกจากจะเป็นโปรดิวเซอร์และพรีเซนเตอร์แล้วนะคะยังจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีด้วย นำติ่มซำไปเลี้ยงคณะด้วยนะคะเป็นว่ารอบหน้ามาเลี้ยงบ้างได้ไหมคะท่านขาเอาละค่ะมาสู่ข่าวต่อไปกันเลยกับข่าวเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะพณท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเอ็ดในฐานะนายกสภาสถาบันการพละศึกษาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบแปดพละศึกษาเกม โดยมีนายสมพงษ์ชาตวิถีอธิบดีสถาบันการพละศึกษานายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพลตรีจารึกอารีราชการันรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่วมให้การต้อนรับนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรในฐานะคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกล่าวต้อนรับประธานและนายสมพงษ์ชาตวิถีประธานอำนวยการจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน
ตามไปก็ไม่ได้
งานนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะทีมงานของสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพรโดยเฉพาะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนีนินทจันทร์รองอธิการบดีที่ทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยเป็นเวลาหลายเดือนเลยทีเดียวจนกระทั่งงานทุกอย่างเรียบร้อยและผ่านไปได้ด้วยดีค่ะและเหล่านี้นะคะคือสรุปข่าวเด่นประจำเดือนของจังหวัดชุมพรค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรหัวหน้าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเทศบาลเมืองชุมพรรวมทั้งภาครัฐและเอกชนอีกหลากหลายหน่วยงานที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้หมดในเวลานี้นะคะซึ่งแน่นอนที่จะมีการร่วมไม้ร่วมมือทำให้ประเทศไทยได้รู้จักจังหวัดชุมพรเพิ่มมากยิ่งขึ้น พบกับดิฉันและทีมงานใหม่กับภารกิจต่อไปภารกิจนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ